นี้เชฟหนุ่มจะพาดูเส้นทาง บางเบ้าไป ท่าเรือ เกาะช้าง ทางสุดยอดมาก ใครที่ยังไม่เคยชำนาญเส้นทางต้องระมัดระวังนะครับ เส้นทาง คดเคี้ยวมาก
เยี่ยม เงี้ยเสียวเงี้ย
ดูเส้นทางครับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
เอาให้แล้ว อ๋อ บัง แดงเสียวสุดเลยเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยเหรอ
เอ้ย เยี่ยม <laughs>
ดีนะเขาจอดให้นะ
โค้งอะติดโค้งไงติดความโค้งกว้างอะ
โค้งแม่งโคตรโค้งอ่ะ คนพื้นที่ไง
โค้งแคบไม่ได้หรอก อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย
ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับโค้งอันตรายมาก
เยี่ยม โอเคผ่าน หายใจไม่ทั่วท้องเลย เอสไง ขึ้นมาอันแรกนะ มาห่างทีไง
ครับผมเส้นทางเส้นนี้ถ้าใครไม่เคยมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้เชฟหนุ่มกำลังจะ ไปเที่ยวบางเบ้านะครับ ของบนเกาะช้างเส้นทางบนเกาะช้างครับเป็น EP 2นะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็รอ EP 3จะเข้าเที่ยวจะเล่นทำกิจกรรมกันในบ้านแล้วครับ EP นี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเชฟหนุ่มภูทรนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 2นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเงี้ย